ครับผมสวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้โซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานจริงผมจะมาแนะนำในการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับ มี FC ส่งมาให้ซ่อมนะครับ ที่จริงผมไม่อยากให้ส่งมาซ่อมหรอกครับ เพราะว่า ค่าขนส่งนะครับ ไปกับค่าใช้จ่ายมันแพงนะครับ ผมก็อยากให้พี่ๆนะครับ ซ่อมเองนะครับ ผมจะแนะนำการซ่อมนะครับ ผม ก็คืออินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับ ผมลูกค้าเอาไปใช้กับรถเกี่ยวนะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ แต่รถเกี่ยวข้าว มันเป็นไฟ 24 นะครับ ผม พอลูกค้าเขาเอาไปใช้นะครับ ก็คือจ่ายไฟ 24 เข้า C ที่อยู่ในนี้นะครับ เป็น C 16 โวลต์นะครับ มีหม้อแปลง 4 ลูกนะครับ หม้อแปลงลูกหนึ่งใช้ C 2 ตัวนะครับ ผม 4 ลูกก็ 8 ตัวนะครับ แตกหมดเลยนะครับ ผม ไม่แตกก็บวมนะครับ วิธีการไล่เช็คนะครับ อันดับแรกถอดฝาครอบมันออกมานะครับผม แล้วพี่ก็ใช้สายตานะครับ ตรวจเช็คว่าตัวไหนไหม้ไม่ไหม้ครับผม ก็คือเบื้องต้นผมเช็คแล้วว่า C มันบวมนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยน C ออกให้หมดเลยนะครับ C 16 โวลต์พวกนี้ครับผม 8 ตัวไล่เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วผมก็จะมาวัดฝั่งไฟเข้านะครับ ตั้งย่านมิเตอร์ที่ R คูณ1นะครับ วัดแดงดำเนี่ยครับผมจะต้องขึ้นข้าง วัดอีกข้างต้องไม่ขึ้นนะครับ ข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ แสดงว่าเราสามารถปล่อยไฟเข้าได้นะครับผม มาดูว่าจะมีเสียงร้องตี๊ดไหมครับ ถ้ามีเสียงร้องตี๊ดนะครับ ก็คือฝั่งขาออกมีปัญหานะครับ หรือไม่ก็การ์ดไดเสียนะครับ แต่การปล่อยไฟเข้าผมไม่แนะนำให้ปล่อยไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ากระแสมันเยอะนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ มันจะกระแสแค่ 2 แอมป์นะครับผม ใครที่ไม่มี power supply นะครับ ก็คือหาอะแดปเตอร์มาจ่ายไฟเข้าแทนก็ได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน C ให้หมดเลยนะครับ C 8 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ครับพี่ต่อเลยนะครับ ผมได้ทำการแกะ C ออกทั้งหมดนะครับ 8 ตัว และทำการตรวจเช็คและวัดค่านะครับ ก็มี C อยู่ 2 ตัวนะครับที่ใช้ได้ ผมก็ทำการเอาใส่กลับคืนนะครับ ก็คือที่เหลือมีอยู่ 6 ตัวนะครับ ที่บวมแล้วก็ยืดค่านะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด 6 ตัวนะครับผม และผมก็ได้ทำการจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเคสนี้ก็ขอแนะนำพี่ๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้เห็น FC แจ้งมาว่าเป็นคลื่นไฟ pure sine wave ที่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นคลื่นไฟ Modify Sine Wave นะครับผม 219 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ ก็ไม่เหมาะกับพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าพวกเป็นขดลวดเหนี่ยวนำนะครับ พวก inductor ไม่เหมาะนะครับผม ถ้าเป็นพวก ขดลวดเหนี่ยวนำผมก็แนะนำให้ใช้ Pure Sine Wave ดีกว่านะครับ เคสนี้ก็ ซ่อมง่ายนิดเดียวนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตรวจเช็คก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าตรวจเช็คแล้ว ไปต่อไม่ได้ค่อยส่งมานะครับ เพราะว่าการขนส่งไปกลับ ผมมองว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อยากให้พี่ๆทำการ ตรวจเช็คและซ่อมก่อนนะครับ เบื้องต้น สำหรับเคสนี้ผมก็จะทำการประกอบ เข้าไปนะครับ แล้วก็ ส่งคืนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ ตรวจเช็คและซ่อมนะครับผม สำหรับ พี่ๆนะครับที่สนใจใหม่นะครับ ที่กำลังหัดซ่อมนะครับ ผมก็หวังว่า จะ ไปต่อได้นะครับ หรือว่านำไปต่อยอดได้นะครับ ผมในการตรวจเช็คหรือว่าซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมพี่ๆที่ ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็ขอให้พี่ๆนะครับมีความสุขนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ